ลีกสูงสุดของญี่ปุ่นใกล้ถึงครึ่งทางของซีซั่นมาลุ้นทีมของนักเตะไทยกันสุดสัปดาห์นี้ไม่น่าพลาด 3 แต้ม Siamsport YouTube และ Facebook เชิญชมการถ่ายทอดสดศึก JLeague 2021 เปิดฉากที่ทีมเจคอนซาโดเล่ซัปโปโรพบกับทีมที่อยู่ในข่ายต้องหนีตกชั้นอย่างชิมิสึเอสเพาส์วันเสาร์ที่ 22 พฤษภาคมนี้เวลา 12 นาฬิกา ขณะที่ทีมผลงานดีเกินคาดในซีซั่นนี้อย่างซางาโทสุพบกับทีมที่ผลงานช่วงหลังกระเตื้องขึ้นมาอย่างคาชิมะแอนเลอร์สวันเสาร์ที่ 22 พฤษภาคม เวลา 12 นาฬิกา ถัดมาทีมอุ้มโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่ลุ้นเบียดรองจ่าฝูงพบคาชิวะเรโซที่ยังดิ้นหนีโซนอันตรายไม่หลุดวันเสาร์ที่ 22 พฤษภาคม เวลา 15 นาฬิกา จากนั้นทีมดังอย่างเซเรโซโอซาก้าต้องพบทีมใหญ่อันดับไล่เลี่ยกันอย่างซานเฟเซ่ฮิโรชิมาวันอาทิตย์ที่ 23 พฤษภาคม เวลา 13 นาฬิกา มาเชียร์นักเตะไทยให้ช่วยทีมคว้า 3 แต้มในศึกเจลีกสดตรงจากญี่ปุ่นที่ YouTube และ Facebook Siamsport